สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister อนันต์ Channel ครับผม วันนี้มิสเตอร์นั่นมาอัปเดต น้องกำไลครับผมอันนี้น้องทองก้อนครับทองก้อนหยอกอีกแล้วหยอกแล้ว เฮ้ย เขาก็ ผมน่ารักบ่ครับผมน่ารักบ่ทองก้อนครับทองก้อน ควายไทยบ้านๆครับผม พี่สาวกำไล โอ้อันนี้พี่สาวคำแก้วครับผมอันนี้น้องกำไลครับ อัปเดตสิบสี่วันครับผม น้องกำไลสิบสี่วัน มาแล้วอายมาแล้วอายมาแล้ว แม่ถุงคำครับ อืม ครับผม เป็นบรรยากาศบ้านๆครับผมเลี้ยงควายในสวนยางครับผมเดี๋ยวมือหลังจะมา อัปเดตข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงควายในสวนยางครับผม เขาก็เรียบร้อยแล้วครับผม ขึ้นเราแล้วครับข้าวจ้าเรียบร้อยครับผมสีเรียบร้อยอู้หู จะเข้ากล้องครับผม ครับผมคลิป คลิปบนยาวครับผมคลิปสั้นๆครับ อัปเดตครับแข็งแรงนะครับ ทำก้อนทำก้อนกวนครับ กำไร แข็งแรงนะครับผมสองอาทิตย์ครับ ปิ้งได้มุดน้ำเก่งครับผมนี่ ไว้ไทยบ้านๆครับผม ผู้ใดเข้ามาก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม subscribe เป็นกำลังใจมิสเตอร์นั่นครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับผม